นิยายเสียง รวมเรื่องสั้นดาวสีม่วง เสนอเรื่องใต้เงาสลัว ทินเปิดยิ้มกว้างแทบจะทันทีเมื่อแสงไฟจากสปอตไลท์สาดส่องขึ้นไปบนเวที เขายืนโดดเด่นในฐานะพิธีกรในงานเลี้ยงครบ ยี่สิบ ปีของบริษัทผลิตงานด้านบันเทิงชื่อดัง ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำให้ทินมีชื่อเสียงในฐานะนักแสดงมาจนถึงทุกวันนี้ และถึงแม้ทินจะมีบริษัทผลิตงานละครเป็นของตัวเอง เขาก็ไม่เคยลืมคนที่สร้างเขามา ทินกล่าวเปิดงานง่ายๆ อย่างคนมีวาทศิลป์และมากมายด้วยประสบการณ์ในการทำงาน ก่อนจะเชื้อเชิญผู้บริหารบริษัทมากล่าวคำทักทาย แขกที่มาในงาน ซึ่งมีทั้งนักแสดง เอเจนซี่ และนักข่าว เมื่อวงดนตรีร็อกชื่อดังกำลังครวญเพลงรักในสไตล์พวกเขาอยู่นั้น ทินก็เดินลงจากเวที เข้าไปนั่งร่วมโต๊ะกับบรรดาผู้บริหารของบริษัท ซึ่งภรรยาคนสวยของเขาก็นั่งร่วมอยู่ด้วย เบื่อไหม เขาก้มลงกระซิบข้างๆหูภรรยา เธอส่ายหน้าน้อยๆ ยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน ทินเอื้อมมือไปลูบผมเธออย่างปลอบโยน เพราะรู้ดีว่าเธอไม่ชอบออกงานเท่าไหร่ พร้อมๆกับที่แสงแฟลชจากเหล่าช่างภาพ และบรรดานักข่าววูบวาบขึ้นมา ทินก็โอบไหล่ภรรยา แล้วหันไปส่งยิ้มสู้กล้องอย่างคนที่รู้งาน เมื่อแสงแฟลชจางหายไปแล้ว เดี๋ยวพี่ขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะ เขากระซิบบอกภรรยาสาว ค่ะ เขาเดินเลี่ยงจากแสงไฟที่สาดส่อง และแสงแฟลชวูบวาบภายในงาน พาร่างสูงโปร่งและรอยยิ้มในหน้าที่มีอยู่ประจำ หลบเลี่ยงผู้คนออกไปยังห้องน้ำของโรงแรมชื่อดัง ซึ่งใช้เป็นสถานที่จัดงาน เมื่ออยู่ภายใต้เงาสลัวของดวงไฟสีเหลืองทองภายในห้องน้ำ และเมื่อแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ในนั้น เขาจึงพิงหลังกับผนังแล้วถอนหายใจ เสียงดังอย่างเหนื่อยล้า ดวงหน้าที่แตะแต้มรอยยิ้มเสมอนั้น บัดนี้มีเพียงร่องรอยของความอึดอัด ร้อนรน ภายในใจที่ฉายชัด ไงพี่ถึงกับจะทรุดเลยหรือไง เสียงนั้นดังขึ้น พร้อมกับร่างสูงใหญ่ได้สัดส่วน กับหน้าตาอันหล่อเหลาของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง เขามายืนอยู่ตรงหน้า และจ้องมองทินอย่างขุ่นเคือง อัน ผมไม่เข้าใจว่าพี่พาเขามาทำไม เสียงของเด็กหนุ่มเข้มขึ้น พี่เลี่ยงไม่ได้ และเขาก็เป็นแขกในงานนี้ด้วยเหมือนกันนะ ถ้าพี่ไม่รักษาน้ำใจกัน หากผมจะไปตามทางของผม ก็อย่ามาว่ากันนะ อันอย่านะ พี่รักเธอมากนะ ทินบอกเสียงรัวเร็ว เหมือนกลัวเด็กหนุ่มจะไม่ยินยอมรับฟัง อันเป็นนักแสดงวัยรุ่นที่ทินเลือกร่วมกับผู้บริหารให้ขึ้นเป็นพระเอกคนหนึ่งของบริษัท ความสัมพันธ์ระหว่างทินกับเด็กหนุ่มก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว เพียงแค่มองตาเท่านั้น อย่างที่ได้ยินได้ฟังกันบ่อยๆในหมู่เกย์ว่าแค่มองตาก็รู้ว่าใครเป็นอะไร มากพอที่จะตามใจผมไหมล่ะ เด็กหนุ่มมองทินอย่างซ่อนเล่ห์ ไม่นะอันมันต้องไม่ใช่ที่นี่ เขามองไปรอบๆห้องที่อยู่ภายใต้เงาสลัวอย่างหวาดหวั่น กลัวอะไรล่ะพี่ที่นี่ไม่มีใคร และสลัวลางพอที่พี่จะหลงลืมว่าตัวเองเป็นใคร เด็กหนุ่มเอ่ยเสียงนุ่ม พร้อมเอื้อมมือไปกดล็อกประตูห้องน้ำก่อนจะเดินเข้าไปหาทินอย่างหมายมาด ทินไม่อาจผลัก ใส่ร่างสูงใหญ่ของเด็กหนุ่มที่ถาโถมเข้าหาอย่างลุกเล้ารุนแรงด้วยอารมณ์อันพุ่งพล่านเมื่อร่างเขาถูกทาบทับด้วยเนื้อหนังของคนหนุ่มซึ่งเต็มไปด้วยพละกำลังและไฟราคะอย่างล้นเหลือ เขาคิดว่าร่างกำลังจะลอยคว้างไปตามสายน้ำอันไร้ทิศทาง เหมือนดวงตาผ้าเลือนแต่แปลกที่เห็นสิ่งตรงหน้าชัดเจนในความรู้สึก เขาหลับตาลงอย่างผ่อนคลาย พูลมหายใจออกจากปากเมื่อร่างของเขาและเด็กหนุ่มหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียว ภายใต้เงาสลัวของดวงไฟสีเหลืองอ่อนในห้องน้ำที่ล้างผู้คนแห่งนั้น เมื่อเดินกลับมายังโต๊ะที่นั่งอีกครั้ง ทินยิ้มบางๆให้กับภรรยาก่อนจะหันไปมองร่างสูงใหญ่ของเด็กหนุ่ม ซึ่งยืนเคียงคู่กับนักแสดงสาววัยรุ่นชื่อดัง ซึ่งกำลังเป็นข่าวว่าคบหากันอยู่ เบื้องหลังภาพโรแมนติกของคนทั้งคู่ไม่มีใครรู้ว่ามีทินเป็นคนกำกับนอกจากเด็กหนุ่ม ส่วนเด็กสาวก็เป็นได้แค่เหยื่อเท่านั้น ทินยิ้มกิ่มอย่างปลอดโปร่งเมื่อเห็นเหล่านักข่าวและช่างภาพต่างเข้าไปลุมล้อมสัมภาษณ์และถ่ายรูปคนทั้งคู่อย่างหิวกระหายในเรื่องราวความรักอันโรแมนติกแสนหวานที่เกิดขึ้นในกองถ่ายละครเรื่องล่าสุดของคนทั้งคู่ และเมื่อดึงสายตากลับ ก็เห็นดวงตาหวานโศกของผู้เป็นภรรยา ทอดมองเขาอยู่ก่อนแล้ว ทินสะท้อนใจไม่น้อยเมื่อเห็นรอยเจ็บช้ำในดวงตาอ้างว้างคู่นั้นแต่เขาก็ไม่อาจทำได้ดีกว่านี้ ทินหัวเราะอย่างขบขันเมื่อลูกชายคนเดียววัยห้าขวบของเขา ล้มกลิ้งลงบนทรายขณะวิ่งไล่ลูกฟุตบอลที่เขาเตะส่งไปให้ พอเถอะลูกพ่อเหนื่อยแล้วนี่ก็เย็นมากแล้วป่านนี้แม่คงรอทานข้าวแล้วล่ะ ฟ้าด้านนู้นยังระบายด้วยสีส้มเศร้าจากแสงสุดท้ายของตะวัน รอบๆตัวกำลังปกคลุมด้วยสีหม่นมัวของฤดูหนาว ที่เหมือนจะย่างกายมาเร็วเหลือเกิน แต่ทะเลหน้าหนาวก็สวยโรแมนติก ทินชอบทะเลหน้าหนาว เพราะผู้คนบางตา โดยเฉพาะแสงอาทิตย์ที่โรยลาจากขอบฟ้าอย่างรวดเร็วเขาชอบความมืดมัวที่ปกคลุมอยู่รอบๆตัว เพราะนั่นหมายถึง สิ่งที่ทับซ้อนอยู่ในตัวเขาจะมีโอกาสออกมาใช้ชีวิตในส่วนนั้น เขาเดินเข้ามาเก็บลูกฟุตบอลจากพื้นทรายและจูงมือลูกชายเดินไปตามชายหาด ตรงไปยังห้องพักซึ่งเป็นโรงแรมหรูริมทะเล และภรรยาคนสวยของเขากำลังรออยู่ สุดสัปดาห์นี้ทินพาภรรยากับลูกชายคนเดียวมาพักผ่อนที่เมืองชายทะเลแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนัก ดูๆก็เหมือนการพักผ่อนปกติของครอบครัวเล็กๆแต่บางอย่างที่เร้นลับกว่านั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งของการพักผ่อนสุดสัปดาห์เช่นกัน เมื่อทินพาภรรยาและลูกชายลงไปทานอาหารค่ำในห้องอาหารของโรงแรมเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับลูกชายตัวน้อยบ่นง่วงนอน ทินจึงพาภรรยาและลูกชายมาส่งที่ห้อง ก่อนขอตัวออกไปหาอะไรดื่มต่อ อย่ากลับดึกนะคะ ภรรยาบอกเสียงเรียบแต่แววตากลมโตนั้นไม่อาจซ่อนแววหม่นหมอง ทินจูบริมแก้มเธอเหมือนปลอบโยนก่อนจะเดินออกจากห้องไป ไม่ทันเห็นหยาดน้ำใสๆที่กลิ้งผ่านร่องแก้มของผู้เป็นภรรยา ฟ้าหนาวช่างสวยและโรแมนติกอะไรอย่างนี้ แสงดาววิบวับในเงาสลัวของคืนจันทร์เสี้ยว ทะเลมีเพียงแสงวอมแวม จากเรือหาปลาใต้เงาสลัวจากแสงดาวและจันทร์เสี้ยว ทินปลดปล่อยอีกชีวิตออกมาโลดแล่น ร่างเขาเอนลาบลงกับพื้นทรายที่เย็นเหยียบ แต่ก็อุ่นขึ้นมาได้ด้วยแรงสัมผัสจากเรือนร่างของเด็กหนุ่ม ซึ่งติดตามเขามาพักผ่อนด้วยเช่นกัน หากแต่พักอยู่คนละที่เท่านั้น เงาตะคุ่มของร่างทั้งสองพันเกี่ยวคล้ายเชือกอันเหนียวแน่นเปล่งเสียงร้องแข่งกับคลื่นที่ซัดสาดกระแทกกระทั้นเข้าหาฝั่งอย่างเป็นจังหวะเหมือนบทเพลงที่มีวาทยากร คอยควบคุมท่วงทำนอง ทินไล้ฝ่ามือที่แผงอกกว้างของเด็กหนุ่มนักแสดงวัยรุ่นชื่อดังอย่างหลงไหล ก่อนจะก้มลงจูบเนื้อตัวที่อัดแน่นด้วยกล้ามเนื้อสวยอย่างไม่รู้นาย ป่านนี้เขาคงรอพี่อยู่น่ะ เด็กหนุ่มเอ่ยเสียงพร่า สัญญากับพี่แล้วไม่ใช่เหรอ ว่าจะไม่พูดถึงเขาในขณะที่เราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย ทินเลื่อนเลียวปากบางเฉียบได้รูปนั้นมาทาบทับเรียวปากหนาอิ่มของเด็กหนุ่ม แล้วขบเบาๆเหมือนจะลงโทษไกลๆ คำพูดและความคิดของทั้งสองหยุดนิ่งโลกทั้งใบเหมือนว่างเปล่าไร้กังขา เหมือนน้ำทะเลกำลังล้นทะลักเข้าถาโถมรุนแรง เนื้อตัวลอยคว้างและลมหายใจจะขาดห่วง ก่อนจะเปล่งเสียงร้องเรียก ไขว่คว้ากันและกันอย่างหิวกระหาย ในเงาสลัวทินมองสบตาคมหวานของเด็กหนุ่ม ซึ่งเปิดเผยความต้องการออกมาอย่างชัดเจน เหมือนตัวเองเป็นเพียงฝุ่นละอองที่พลัดหลงเข้าไปในวังวนเร้นลับ ซึ่งมากด้วยพละกำลังยากจะผะจากไปง่ายๆเด็กหนุ่มดึงร่างของทินขึ้นทาบทับ ก่อนเลื่อนตัวลงซุกหน้ากับเรือนร่างของเขาอีกครั้ง ทินหลับตาลงในความมืดมิดนั้นมีเพียงไฟราคะที่ลุกโชนเผาไหม้และทลายทุกอย่างที่มีอยู่ในตัวตนจนแตกกระจาย ยากจะไขว่คว้า ไม่มีอะไรที่จะทำให้ทินมีความสุขได้เท่านี้ แม้แต่ผู้หญิงที่เขารัก ทินจูบลาเด็กหนุ่มอย่างอ้อยอิง ก่อนจะเดินตัวปลิวกลับไปยังห้องพัก ห้องที่ภรรยาของเขากำลังรอคอยอยู่อย่างล้าวรอน ทินขึ้นไปนอนเคียงข้างโอบกอดร่างบางที่ซุกอยู่ใต้ผ้านวมผืนใหญ่อย่างรักใคร่ ยังไม่หลับอีกหรือ เขากระซิบถามเสียงแผ่ว ดายังไม่ง่วง เธอตอบเสียงเครือ พี่รักดาไม่เคยเปลี่ยน เขาบอกเธออย่างนี้ทุกครั้งหลังจากที่เขากลับไปใช้ชีวิตในอีกรูปแบบ ดาเข้าใจ ประโยคสั้นๆของเธอ ทำให้ทินนึกถึงวันแรกที่เขาบอกเล่าความจริงบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขาให้เธอรับรู้ ผู้ชายคนหนึ่งกับชีวิตส่วนตัวอันเร้นลับ แปลกแยกและไม่คิดว่า จะมีผู้หญิงคนไหนเข้าใจ อยู่ๆผู้หญิงอ่อนโยนคนหนึ่งก็เดินเข้ามาหา มองเขาด้วยความรัก และพร้อมจะยอมรับในทุกอย่างที่เขาเป็น แต่ทินรู้ว่าเธอเองก็เจ็บปวดในสิ่งที่เธอเลือก แต่เธอก็ยังอยากที่จะอยู่ในความรู้สึกนั้นต่อไป ทินรักและสงสารเธอไม่น้อย แต่เขาไม่อาจเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เพศรสของเพศเดียวกันนั้น สร้างความสุขอันแสนวิเศษอย่างเหลือล้น และเหมือนมีพลังมหาศาลที่ฉุดรั้งให้เขากระโจนเข้าหา อย่างไม่อาจถอนตัวถอนใจได้แม้สักครั้งเดียว แม้แต่ความรักความเข้าใจของผู้หญิงอ่อนโยนที่น่าสงสารก็เถอะ หรือแม้แต่ลูกชายคนเดียวที่น่ารัก ก็ไม่อาจทำให้เขายั้งคิดและใคร่ครวญ ทินไม่อาจเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเนิ่นนานเกินกว่าจะแก้ไข นับตั้งแต่ที่เขายังร่ำเรียนระดับมัธยมในโรงเรียนประจำชื่อดังแห่งหนึ่ง เขาได้เรียนรู้ว่าความใคร่ระหว่างชายกับชายนั้น สร้างความรู้สึกอันวิเศษเลิศล้ำได้อย่างน่ามหัศจรรย์ มันเป็นได้ทั้งอ่อนหวาน รุนแรง และบางครั้งก็เลยเถิดถึงขั้นพิสดาร ซึ่งเขาไม่คิดว่าตัวเองจะทำอย่างนั้นกับผู้หญิงได้ โดยเฉพาะผู้หญิงที่เป็นภรรยาที่ทั้งอ่อนหวาน อ่อนโยน และบอบบาง ยิ่งกว่าแก้วบางใส ทินคิดว่าแม้แต่ความตายก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงเขาได้ ทินหลงไหลในเพศรสอันแสนพิเศษนั้น อย่างไม่อาจถอนตัว ไม่มีอะไรจะฉุดรั้งทินได้จริงๆ ในโลกนี้ เพราะแค่เงาสลัว บางสิ่งในตัวเขาก็จะโลดลิ่วออกมา ใช้ชีวิตอย่างเริงร่า เพียงแค่เงาสลัวเท่านั้น เขาก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่แปลกแยก และไม่อาจรับรู้อะไรอื่น นอกจากความใคร่ในแบบเฉพาะที่เขาหลงไหล แต่หากไม่อยู่ในที่สว่างไสวด้วยแสงเจิดจ้าจากดวงไฟหรือดวงตะวัน เขาก็จะเป็นเพียงชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีครอบครัวอันอบอุ่นเท่านั้น เป็นนักแสดงที่มากความสามารถ เป็นแบบอย่างของคนหนุ่มในยุคปัจจุบัน และเป็นเหมือนความฝันของหญิงสาวหลายๆคน จากการคลุกคลีในวงการบันเทิงมานาน ทินรับรู้ตัวเองไม่ใช่คนเดียวที่มีชีวิตเช่นนี้ เพราะพระเอกชื่อดังอีกหลายคนก็มีชีวิตคล้ายคลึงกับเขาเช่นกัน วงการมายาเป็นได้ทุกอย่าง เมื่อใดที่ไม่มีแสงสว่างจากดวงไฟสปอตไลท์ หรือแสงแฟลชของบรรดานักข่าวหรือช่างภาพ ทุกสิ่งทุกอย่างไร้เงื่อนไขและกฎเกณฑ์ทั้งนั้น ทินหลับตาลงอย่างผ่อนคลาย ภายใต้เงาสลัวอันเลือนลางของค่ำคืน ร่างนิ่งสนิทนั้นไม่ได้ยินเสียงสะอื้นไห้ของผู้หญิงคนหนึ่งที่เปล่งออกมาอย่างเจ็บปวดเดียวดาย จบตอน